ฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ ถือเป็นช่วงเวลาสุดยิ่งใหญ่ของ Jose Mourinho และอินเตอร์ เมื่อพวกเขาไม่เพียงแต่ป้องกันแชมป์เซเรียอาได้เท่านั้น แต่พวกเขายังสร้างประวัติศาสตร์ด้วยการคว้าทริปเปิลแชมป์ทีมแรกของอิตาลี ภายใต้การคุมทีมของ The Special One ที่ผนึกกำลังกับนักเตะชั้นนำอย่างดิเอโก มิลิโต เวสลีย์ สไนเดอร์ ซามูเอล เอโต และลูซิโอ พวกเขาสามารถฝ่าด่านทีมแกร่งอย่างเชลซี บาร์เซโลนา จนกระทั่งโค่นบาเยิร์นมิวนิกในนัดชิงยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้สำเร็จ ในวิดีโอนี้เราจะพามาย้อนรอยถึงเบื้องหลังและการสร้างทีมอันเหนือชั้นของมูรินโญ่ที่เปลี่ยนให้อินเตอร์กลายเป็นสุดยอดทีมแห่งยุค ฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า ซึ่งเป็นฤดูกาลแรกของ Jose Mourinho กับอินเตอร์ แม้ว่าในฤดูกาลนั้นผลงานของมูรินโญ่กับอินเตอร์จะถือว่าใช้ได้โดยการคว้า หนึ่ง แชมป์เซเรียอา แต่มูรินโญ่ยังรู้สึกว่าเขายังไม่พอใจกับผลงานของทีมมากนัก เพราะอินเตอร์ตกรอบ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ สิบหก ทีมสุดท้าย ด้วยน้ำมือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบเกมการแข่งขันในวันนั้น มูรินโญ่เร่งประชุมหารือกับประธานสโมสรมัสซิโม โมรัตติ เพื่ออธิบายว่าทีมอินเตอร์ภายใต้การคุมทีมของเขายังขาดอะไรสำหรับการสู้ศึกในแชมเปี้ยนส์ลีกฤดูกาลหน้ารวมถึงรายการอื่นๆที่อินเตอร์จะต้องลงสนาม ในช่วงหน้าร้อนของฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ อินเตอร์ทุ่มเงินซื้อนักเตะมาเสริมทัพอย่างน่าตื่นตาตื่นใจไม่ว่าจะเป็นดิเอโก มิลิโต เวสลีย์ สไนเดอร์ เตียโก มอตตา ลูซิโอ และการสลับตัวกับบาร์เซโลนาด้วยการนำซามูเอล เอโต้เข้ามาแทนที่สลาตัน อิบราฮิโมวิช ทำให้อินเตอร์ชุดนี้ได้เติมเต็มจุดที่ขาดหายไปจนครบถ้วนตามความต้องการของมูรินโญ่ ในดีลของดิเอโก มิลิโตแม้ว่าในเวลานั้นเขาจะมีอายุมากถึง สามสิบ ปี แต่เรื่องฝีเท้าและความเฉียบคมในการทำประตูยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ระดับสุดยอดขณะที่เวสลีย์ สไนเดอร์คือเพลย์เมเกอร์ที่กำลังกระหายพิสูจน์ตัวเองหลังจากตัวเขาล้มเหลวอย่างหนักที่เรอัลมาดริด และลูซิโอก็คือกองหลังมากประสบการณ์ที่สามารถเล่นเข้าคู่กับวอเตอร์ซามูเอลได้อย่างแข็งแกร่ง และเอโต้กำลังอยู่ในช่วงพีคของการเล่นฟุตบอล อินเตอร์ในชุดฤดูกาล สองพันเก้าถึงสองพันสิบ เต็มไปด้วยนักเตะระดับซุปเปอร์สตาร์ แต่มูรินโญ่ก็ต้องลองผิดลองถูกกับแผนการเล่นอยู่ไม่น้อย โดยในช่วงแรกเริ่มจากแผนการเล่น สี่ สี่ สอง แบบไดมอนด์ จนกระทั่งไปจบลงที่ สี่ สอง สาม หนึ่ง หรือในบางเกมก็สลับมาใช้ สี่ สาม สาม ตามสถานการณ์ของทีมที่ต้องเจอกับคู่แข่งในเวลานั้น สิ่งสำคัญที่ถือว่าเป็นอาวุธลับก็คือการปรับให้ซามูเอลเอโต้ถากออกไปเล่นบริเวณริมเส้น แทนที่จะยืนเป็นกองหน้าตัวเป้าตามปกติ ซึ่งจุดนี้ถือว่าเป็นการสร้างเซอร์ไพรส์ให้กับหลายทีมในการรับมือเอโต้ในเวอร์ชั่นที่เล่นตัวริมเส้น และนั่นทำให้อินเตอร์มีเกมรุกที่อันตรายทั้งจากตัวของมิลิโต้และเอโต้พร้อมๆกัน ในปีนั้นเส้นทางในแชมเปี้ยนส์ลีกของอินเตอร์คงต้องกล่าวตามตรงว่าถือว่าหนักหนาสาหัสไม่น้อย ในรอบแบ่งกลุ่มอินเตอร์ต้องอยู่กลุ่มเดียวกับบาร์เซโลนา ต่อจากนั้นในรอบ สิบหก ทีมสุดท้ายอินเตอร์ต้องปะทะกับเชลซี ก่อนที่จะเจอกับบาร์เซโลนาอีกครั้งหนึ่งในรอบรองชนะเลิศ แต่ด้วยกลยุทธ์ของมูรินโญ่และฟอร์มอันยอดเยี่ยมของผู้เล่นของอินเตอร์ พวกเขาสามารถก้าวมาถึงรอบชิงชนะเลิศด้วยการพบกับบาเยิร์นมิวนิกที่ซานติอาโกเบอร์นาเบล ก่อนจะพิชิตชัย สองประตูต่อศูนย์ได้อย่างเด็ดขาดด้วย สอง ประตูจากเดียโก้มิลิโต ในนัดชิงชนะเลิศแผนของ Jose Mourinho คือการใช้แผน Counter Attack หรือการโต้กลับเล่นงานใส่บาเยิร์นมิวนิกของหลุยส์ฟานฮาลแน่นอนว่ามูรินโญ่รู้จักหลุยส์ฟานฮาลเป็นอย่างดี เพราะครั้งหนึ่ง ตัวของมูรินโญ่เคยเป็นผู้ช่วยของฟานฮาลที่บาร์เซโลนาดังนั้นแล้วมูรินโญ่จึงรู้จุดอ่อนจุดแข็งของฟานฮาลเป็นอย่างดี โดยเฉพาะในจังหวะการเสียบอลของบาเยิร์นที่จะเปิดช่องโหว่ให้เกมรุกของอินเตอร์ทำงานได้อย่างเต็มที่ และเมื่อลงสนามมันก็ได้ผลจริงๆ เมื่อจังหวะเคลียร์บอลจากชูริโอเซซ่าส่งต่อมาที่มิลิโต้ก่อนที่ตัวเขาจะโขกตั้งไปให้กับสไนเดอร์ สวนเร็วผ่านพื้นที่ว่าง แล้วจบสกอร์กันด้วย สี่ จังหวะนี้ ส่วนลูกที่สองก็มาจากการโต้กลับเช่นกันโดยเอโต้ผ่านบอลให้กับมิลิโต้ล่อหลอกกองหลังอย่างแดเนียลฟานบรูเตนก่อนที่จะยิงผ่านมือฮันส์ยอกบุตเข้าไปอย่างเฉียบขาด จากปากคำของนักเตะอย่างชูริโอเซซ่าและเพื่อนร่วมทีมคนอื่นๆต่างยกให้มูรินโญ่เป็นพ่อของพวกเขา มูรินโญ่ไม่ใช่แค่เฮดโค้ชแต่ชูริโอเซซ่ามองว่ามูรินโญ่คือผู้นำที่ประสานจิตใจของผู้เล่นทุกคนเข้ามาเป็นหนึ่งเดียว พร้อมกับสร้างความเชื่อมั่นแบบสุดขั้วว่าถ้าไม่คว้าแชมป์วันนี้ก็อาจไม่มีวันได้อีกเลยซึ่งในที่สุดก็ทำให้ทุกคนรวมใจกันสู้จนกระทั่งประสบความสำเร็จ หลังสิ้นเสียงนกหวีดและการฉลองแชมป์ที่เบอร์นาเบลผู้เล่นหลายคนต่างเดินขึ้นรถบัสเพื่อฉลองกันต่อแต่มูรินโญ่กลับเลือกที่จะนั่งรถส่วนตัวอีกคันหนึ่งออกจากสนาม และระหว่างทางเขาก็เจอกับมาโกมาเตรัสซี่ที่ยืนอยู่ด้านนอก ทั้งสองสวมกอดและร่ำไห้ด้วยความผูกพัน และรู้ว่ามูรินโญ่กำลังจะอำลาทีมเพื่อไปรับงานที่เรอัลมาดริด มูรินโญ่ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับเรื่องนี้ในภายหลังว่าตัวเขาเลือกที่จะไม่ขึ้นรถบัสในวันนั้น เพราะว่าถ้าเขาอยู่ร่วมกับนักเตะชุดสามแชมป์อีกเพียงแค่เสี้ยววินาทีเดียวเท่านั้น เขาก็จะเปลี่ยนใจไม่ไปทำงานที่เรอัลมาดริด ตลอดมาจนถึงวันนี้ Jose Mourinho บอกว่าเขาและนักเตะอินเตอร์ในชุดสามแชมป์ปี สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ ยังคงติดต่อกันผ่านทางแอปพลิเคชัน WhatsApp ที่ตั้งชื่อกลุ่มว่า The Treble แน่นอนว่าการคว้าสามแชมป์ครั้งนั้นไม่ใช่แค่หน้าประวัติศาสตร์ของสโมสร แต่ยังเป็นการสร้างสายสัมพันธ์ที่ไม่มีวันลบเลือน มูรินโญ่พิสูจน์ให้เห็นอีกครั้งหนึ่งว่าเขาคือ The Special One อย่างแท้จริง นี่คือเรื่องราวของอินเตอร์ในฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ กับ สาม แชมป์แห่งประวัติศาสตร์ที่เกิดขึ้นจากการวางแผนอันสุดยอดของ Jose Mourinho ถ้าคุณชอบคอนเทนต์แบบนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe ให้กับช่อง InterVerse เพื่อที่คุณจะไม่พลาดคอนเทนต์ฟุตบอลคุณภาพเพื่อแฟนอินเตอร์โดยแฟนอินเตอร์ และถ้าคุณต้องการเสนอแนะให้เราทำคอนเทนต์เกี่ยวกับอินเตอร์เรื่องใดเป็นพิเศษ ช่องคอมเมนต์เป็นของทุกคน แล้วเจอกัน สวัสดีครับย้อนหลังกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม ปี สองพันสิบ คือค่ำคืนที่แฟนบอลอินเตอร์จะไม่มีวันลืมเลือน คืนนั้นทีมงูใหญ่สามารถเอาชนะบาเยิร์นมิวนิกได้ และจารึกประวัติศาสตร์ เป็นสโมสรจากอิตาลีทีมแรกและยังเป็นทีมเดียวในเวลานี้ที่คว้าทริปเปิลแชมป์ได้ แต่เบื้องหลังความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้นมีอะไรที่ลึกซึ้งมากกว่าถ้วยรางวัล และชายที่ทำให้เรื่องนี้กลายเป็นจริง คือชายที่เรียกตัวเองว่า The Special One Jose Mourinho ครั้งหนึ่ง Jose Mourinho เคยพูดถึงอินเตอร์ชุดปีฤดูกาล สองพันเก้า ถึง สองพันสิบ จากการให้สัมภาษณ์กับสำนักข่าว The Athletic และ The Telegraph ในบางช่วงของปี สองพันยี่สิบ หรือเมื่อ ห้า ปีที่แล้วนะครับ ว่า สอง ปีที่ตัวเขาอยู่กับอินเตอร์นั้นเขาสามารถเขียนหนังสือได้เป็นพันๆหน้า แต่เรื่องนี้คงต้องขออนุญาตเด็กๆก่อน เพราะว่ามันมีความลับที่พูดไม่ได้เยอะเหลือเกิน แต่เรื่องที่ไม่เป็นความลับและเปิดเผยได้คือความผูกพันของทีมอินเตอร์ในชุดนั้นมีความแน่นแฟ้นเหมือนกับ
Family, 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 family.
ทุกสัปดาห์นักเตะอาร์เจนตินาอย่างฮาเวียร์ ซาเนติ เอสเตบัน กัมเบียโซ วอลเตอร์ ซามูเอล และดิเอโก มิลิโตจะเป็นโต้โผใหญ่ในการจัดเลี้ยงบาร์บีคิวที่เต็มไปด้วยเสียงหัวเราะ ร่วมกับเพื่อนร่วมทีม และนี่ไม่ใช่แค่การกินเนื้อย่างธรรมดาธรรมดาเท่านั้น แต่มันคือช่วงเวลาที่ทีมได้หลอมรวมเป็นเนื้อเดียวกัน มูรินโญ่กล่าวว่ามันไม่ใช่แค่การกิน แต่มันคือการสร้างความสัมพันธ์ที่เหมือนกับครอบครัว ในทุกวันนี้ทุกคนยังมีกลุ่มแชทบนแอปพลิเคชัน WhatsApp ที่ชื่อว่า The Treble ซึ่งก็ยังคงคึกคักเสมอแม้มันจะผ่านไปมากกว่า สิบ ปีก็ตาม ย้อนเวลากลับไปก่อนที่ห้วงเวลาก่อนหน้าที่ Jose Mourinho จะเข้ามาเป็นเฮดโค้ชให้กับอินเตอร์ เฮดโค้ชของอินเตอร์ในเวลานั้นก็คือโรแบร์โต มันชินี เขาสามารถพาอินเตอร์คว้าแชมป์ลีกได้ แต่กลับพ่ายแพ้ในแชมเปี้ยนส์ลีกซ้ำแล้วซ้ำเล่า โรแบร์โต มันชินีไม่สามารถรับมือกับความกดดันนั้นได้ เขาได้ปล่อยอารมณ์ครอบงำจิตใจ โพร่งประกาศลาออกจากทีมหลังจบฤดูกาลในปี สองพันแปด ในช่วงของ Press Conference แม้มันชินีจะเปลี่ยนใจในภายหลัง แต่สารตั้งต้นของความโกลาหลและวิกฤตได้เกิดขึ้นแล้ว และคนที่ว่างงานอยู่ในตอนนั้นก็คือ Jose Mourinho ซึ่งเพิ่งออกจากเชลซี หลังจากมีความขัดแย้งกับโรมันอับราโมวิชกลางฤดูกาลของพรีเมียร์ลีก อีกหนึ่งเรื่องที่ Jose Mourinho ไม่เคยบอกใครก็คือหลังจบฤดูกาล สองพันแปด ถึง สองพันเก้า อันเป็นฤดูกาลแรกของมูรินโญ่กับอินเตอร์ เขาเคยมีความคิดที่จะอำลาอินเตอร์เพื่อไปรับงานเรอัลมาดริด แต่ก็เป็นมัสซิโม โมรัตติขอร้องให้มูรินโญ่อยู่กับทีมต่อไป แน่นอนว่ามูรินโญ่ตัดสินใจอยู่กับทีมต่อเพื่อให้ความฝันของมัสซิโม โมรัตติที่ต้องการให้อินเตอร์เป็นแชมป์ยุโรปอีกสักครั้งหนึ่ง แล้วก็เป็นความฝันสูงสุดที่โมรัตติซื้อสโมสรแห่งนี้กลับมาบริหารภายใต้ครอบครัวของเขาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า และก็เป็นการตามรอยผู้เป็นพ่ออย่างแองเจโล โมรัตติ ชายที่ทำให้อินเตอร์เคยยิ่งใหญ่ในช่วงปีทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบ ในค่ำคืนก่อนนัดชิงชนะเลิศยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก นักเตะอาร์เจนตินาของอินเตอร์เลือกที่จะดูภาพยนตร์สงครามที่มีชื่อว่าฟอกแลนด์ เพื่อเพิ่มแรงใจ พวกเขาลงสนามด้วยไฟในหัวใจที่พร้อมจะต่อสู้เพื่อมูรินโญ่ ชายที่ทุกคนต่างยกให้เป็นผู้มีอิทธิพลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในการผลักดันศักยภาพของพวกเขาออกมา ครั้งหนึ่งมาโกมาเตรัสซี่เคยกล่าวว่าทุกการฝึกซ้อมเหมือนสนามรบเล็กๆและนั่นคือสิ่งที่เปลี่ยนให้ทีมทีมนี้กลายเป็นทีมแห่งตำนาน สำหรับนักเตะเจเนอเรชันนั้นของอินเตอร์ ถือว่ามันคือ The Last Dance ของพวกเขาอย่างแท้จริง มาโกมาเตรัสซี่ต่างก็อายุถึง สามสิบหก ปีแล้ว ทางด้านอีวานคอร์โดบาก็อายุ สามสิบสาม ปี เดยันสแตนโควิช สามสิบเอ็ด ปี กาเบียโซและชูโรเซซ่าก็อายุ สามสิบ ปีแล้ว โอกาสไขว่คว้าความสำเร็จก็ค่อยๆน้อยลงจากอายุที่เพิ่มมากขึ้น ในนัดชิงชนะเลิศ ยูเอฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกที่กรุงมาดริด มูรินโญ่บอกว่าเขาไม่เคยคิดถึงตัวเองเลย ไม่ได้คิดว่าจะคว้าแชมเปี้ยนส์ลีกครั้งที่สอง หรือแม้แต่รางวัลส่วนตัวบุคคลใดๆ มูรินโญ่คิดแต่เพียงความสุขของคนอื่น โดยเฉพาะคนอย่างมาซิโม โมรัตติ ฮาเวียร์ ซาเนติ และแฟนๆของอินเตอร์ มูรินโญ่กล่าวเสริมว่านักเตะแต่ละคนมีมุมมองที่ต่างกันเมื่อใกล้จะจบอาชีพนักฟุตบอล บางคนแค่ต้องการต่อสัญญาอีกไม่กี่ปี หาเงินเพิ่มในอีกไม่กี่ล้านแล้วก็จะจากไป บางคนมีมุมมองที่แตกต่างออกไป นั่นคือให้ผมลองไปถึงจุดสูงสุดในอาชีพของผม ทำในสิ่งที่ผมไม่เคยทำ ผมคิดว่านั่นคือจุดสำคัญ คนที่เล่นประจำในทีมพวกเขายอดเยี่ยม แต่คนที่ไม่ได้เล่นฟุตบอลเป็นประจำในช่วงเวลานั้นอย่างมาเตรัสซี่ ฟรานเชสโก ตอลโด หรือแม้แต่อีวานคอร์โดบา พวกเขาอยู่กับทีมเสมอ คอยช่วยเหลือนักเตะที่เข้ามาใหม่ รวมถึงคนเป็นโค้ช มันเป็นความสำเร็จที่ยอดเยี่ยม และหนึ่งในเหตุผลที่ผมรู้สึกมีความสุข ผมรู้สึกว่าความสุข และอารมณ์ของผมไม่ใช่แค่การคว้าแชมป์แชมเปี้ยนส์ลีกครั้งที่สอง แต่มันคือการที่พวกเขาสามารถทำตามความฝันของตัวเอง พร้อมกันนี้มูรินโญ่ได้กล่าวถึงเวสลีย์ สไนเดอร์ด้วยว่าเวสเป็นผู้เล่นที่ยอดเยี่ยมมากในฤดูกาลนั้น ในปีเดียวกันเขาชนะเทรเบิลและเขายังได้ไปถึงรอบชิงชนะเลิศของฟุตบอลโลก แต่สุดท้ายไม่มีนักเตะของอินเตอร์คนใดสามารถคว้ารางวัลบัลลงดอร์ได้เลย เมื่อถูกถามถึงเหตุผลนี้มูรินโญ่ก็บอกว่าเขาไม่มีคำตอบ พวกเราไปงานกาล่าในปี สองพันสิบ นักเตะของเราไม่ได้อยู่ใน สาม อันดับแรก หากแต่เป็นนักเตะจากบาร์เซโลนาอย่างเมสซี่ อิเนสตา และชาบี แม้ว่าเวลาจะผ่านไปนานมากกว่า สิบ ปี นักเตะและมูรินโญ่ยังคงติดต่อกันผ่านกลุ่ม WhatsApp ที่มีชื่อว่า The Treble อยู่เสมอ แม้ว่าพวกเขาอาจจะแยกย้ายไปตามเส้นทางอาชีพของตัวเอง แต่ความรู้สึกที่ว่าความเป็นครอบครัวเดียวกันยังไม่เคยจางหายไป มีช่วงเวลาที่ไม่มีวันลืมเลือนและหนึ่งในนั้นก็คือความสัมพันธ์ระหว่างของผม กับนักเตะ กับโมรัตติ และทุกคนที่มีส่วนร่วมในความสำเร็จนั้น เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุด มันจะอยู่กับผมตลอดไป และนี่คือสิ่งที่พิเศษมาก มูรินโญ่กล่าวต่อไปว่าในที่สุดแล้วความสำเร็จของทีมนี้คือการที่พวกเราทุกคนเป็นครอบครัวเดียวกัน และนั่นคือความพิเศษที่แท้จริงของฤดูกาลทริปเปิลแชมป์ของอินเตอร์ สำหรับแฟนอินเตอร์ทุกคนมันไม่ใช่แค่เรื่องราวของฟุตบอล แต่มันคือเรื่องราวของครอบครัวที่จะอยู่ในใจของพวกเราตลอดไป ถ้าคุณชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง InterVerse แห่งนี้ และพบกันใหม่ในโอกาสหน้า สวัสดีครับ